ต้องบอกกันว่าสวยมือเดียวล้อหมุนได้ตังค์แน่นอน วิ่งน้อยนะครับ ห้าหมื่น กว่าโล Mitsubishi Triton ตอนเดียว ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวสปอตไลท์เป็นของเดิมโรงงาน ภายในใหม่มากๆเลยเบาะหนังสีเทาเป็นกระจกไฟฟ้า ติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมใช้งานแครี่บอยจดลงเล่มเรียบร้อย เพื่อนๆจะสังเกตว่าภายในเนี่ยตัวหนังกุหลังคาไม่มีรอยขาดเลยลอนของแม็กไลเนอร์ก็ไม่มีรอย รถคันนี้ไม่ได้บรรทุกหนักเลย แล้วก็มีกันชนหลังมาพร้อมใช้งานเลย ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด หรือซื้อสดก็ได้ทางร้าน CheerAuto ของเรามีเล่มทะเบียนทุกคัน จังหวัดไหนเราก็มีบริการส่งรถมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์นะครับเข้าใหม่นะครับมารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ Mitsubishi Triton ตอนเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ จี แอล Diesel นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ชมรอบๆรถนะครับ สวยยังไงนะครับ ตัวนี้วิ่งน้อยนะครับ เพื่อนๆประมาณ ห้าหมื่น กว่าโลนะครับโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนๆตรงนี้ก็ก็จะมาในรูปแบบตัวรถสีหนึ่งกันชนหน้าสีหนึ่งนะครับ ก็เป็นกันชนหน้าสีดำนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ด้านล่างก็จะเป็นตัวสปอตไลท์เราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ แต่อันนี้จะเป็นของเดิมโรงงานนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ก็ตัวนี้รถสวยนะครับ ประวัติดีมากๆนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็รถมือเดียวเจ้าของเดียวนะครับ ก็ล้อหมุนได้ตังค์แน่นอนครับคันนี้นี่ครับ ต้องบอกกันว่าสวยนะฮะ ภายในใหม่มากๆเลยนะครับ เพื่อนๆเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีนะครับ เบาะหนังเป็นเบาะหนังสีเทานะครับ เกียร์ธรรมดานะครับเพื่อนๆ แล้วก็กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับแครี่บอยตัวนี้ก็เจ้าของเดิมใส่มาเรียบร้อย จดลงเล่มเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ภายในของแครี่บอยตัวนี้คือต้องบอกก่อนว่ารถตอนเดียวเนี่ยบรรทุกหนักกับไม่หนักเนี่ยเราจะดูได้ง่าย ๆนะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าภายในเนี่ยที่เป็นตัวหนังกุหลังคาครับไม่มีรอยขาดเลยนะครับรถคันนี้ไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถบรรทุกก็จริงแต่ไม่ได้บรรทุกแบบหนักๆนะฮะลอนของแม็กไลเนอร์ก็ไม่มีรอยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับ จดลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่ชอบก็สามารถยกออกได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดไปใส่ใหม่ก็ต้องมีประมาณ สองหมื่น กว่าถึง สามหมื่น นะครับ แล้วก็มีกันชนหลังมาพร้อมใช้งานเลยนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด หรือซื้อสดก็ได้ทางร้าน CheerAuto ของเรานะครับ มีเล่มทะเบียนทุกคันนะครับ ลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่สามารถเซ็นไฟแนนซ์กับเราได้ทั้งหมด คุณจะอยู่จังหวัดไหนเราก็มีบริการส่งรถด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ชมในห้องเครื่องต่อเลย ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมนะครับ ว่าในห้องเครื่องเนี่ยสวยเดิมยังไงนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เราเปิดมาอันดับแรกนะครับ สิ่งแรกที่เราจะดูของห้องเครื่องก็คือจะเป็นน็อตฝากระโปรงเนี่ยขยับไหม อันนี้ไม่เคยขยับนะครับน็อตฝากระโปรงสวยๆกริบๆเลยนะครับกระโหลกเบรก เอ บี เอส ฝาวาล์วนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเครื่องยังดียังแน่นสภาพใหม่เอี่ยมเหมือนป้ายแดงคันหน้านะครับก็เป็นคันหน้าเดิมนะครับสังเกตได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรูกลมสีสีจะสีมันก็จะแบบออกด้านๆนิดนึงนะครับถ้าเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับร้าน CheerAuto ของเราได้เพราะของเรามีรับประกัน warranty นะครับหลังการขายนะครับแล้วก็คัดรถสวยสภาพดีเกรด เอ นะครับเพื่อนๆร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด แปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆลองเข้ามาดูว่ารถสวยยังไงดียังไงนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยในโซเชียลเราก็จะมีทุกบ้านเลยเพื่อนๆทักเข้ามาได้เลยมีแอดมินคอยตอบคำถามเพื่อนๆอยู่แล้วก็ที่สำคัญออกรถได้ทุกอาชีพนะครับแล้วก็ถ้าเกิดประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะครับรถที่เราขายเนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำทั้งหมดเลยสำหรับวันนี้ก็ผมขอฝากเจ้าตัว Mitsubishi Triton นะครับหรือเพื่อนๆท่านใดที่มาไม่ถูกโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สาม หนึ่ง ผมแมนนะครับก็สำหรับวันนี้ขอฝากตัวนี้ไว้เพื่อนๆลองพิจารณาด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ